ด้วยนะคะ มีคนอยากเจอคุณมากในตอนนี้นะคะ เป็นการ random เล่าเรื่อง สำรับนี้นะคะ ในการ random นะ แม่หมอก็ใช้สำรับเดิมๆนี่แหละจ้ะ <laughs> เป็นการ random จ้าทุกคนใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมฟังดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันและ สิบสอง ราศีค่ะ สวัสดีจ้าท่านผู้ชมที่อยู่ในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นทวีปเอเชียนะคะ หรือยุโรปหรือภาคไหนของไทยก็ตาม ที่เห็น random หรือเห็นคลิปวิดีโอนี้ พลังงานนี้เป็นของคุณค่ะ มีคนอยากเจอคุณมากในตอนนี้ค่ะนะคะ มีคนอยากเจอคุณมากในตอนนี้ ดู random อย่าเครียดนะคะ รับพลังงานดีๆนะคะ รับพลังงานบวกนะคะ เชื่อว่าการที่เรารับพลังงานดีๆ หรือเรารับพลังงานบวกจะทำให้เรามีรอยยิ้ม มีสติและมีปัญญา แล้วก็สามารถทำอะไรได้นะคะ ใครเข้ามาเห็นแล้วนะคะ <laughs> ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ใคร support ให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ โอเคนะ หมอเห็นทุกคอมเมนต์นะที่ทุกคนนะ เดี๋ยวหมอจะไปนั่งไล่ดูเนาะ <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ มีคนอยากเจอคุณมากในตอนนี้ค่ะ มาดูกันนะ หัวข้อเป็นหัวข้อสั้นๆนะ แต่ได้ใจความนะทุกคน เออ แต่ได้ใจความนะ นั่น เห็นไหม คนเก่าคุณหรือเปล่าเนี่ย Judgment นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ใบที่ ยี่สิบ ของชุดใหญ่นะคะ ใน ยี่สิบสอง ใบเนาะ Judgment ก็คือไพ่แห่งการรอคอย การพบเจอ ความคิดถึง คนเก่านะคะ คนรักเก่า อะไรที่มันเก่าๆอะนะคะ เหมือนเขาอยากติดต่อสื่อสาร เห็นไหม เทวดาบีบแตรสื่อสารมา ยังโลกมนุษย์ เออ นะคะ ยังโลกมนุษย์ใช่ไหม แล้วก็มนุษย์เนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวเขาเองอะจะไขว่คว้าหรือ จะโฟกัสณจุดใดได้หรือเปล่า เหมือนกรรมดีกรรมชั่วอะไรแบบนี้แหละค่ะ คือตัวเขาเองอะเหมือนตกตะกอนความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างในตัวคุณ มันมีมุมมองของความคิดถึงนะคะ ความคิดถึงความโหยหา คนนี้เป็นคนที่เหมือนแบบคุณกับเขาเนี่ย contact กันนะ เคย contact กัน หรือจะเป็นคู่รักสามีภรรยากันที่มีลูกด้วยกันก็ได้ หรือเป็นคนรักเก่าคุณก็ได้ อยู่แดนไกลต่างประเทศต่างจังหวัดได้ค่ะ สายวิชาชีพสายงานคนละสายงานกันเวลาไม่ค่อยตรงกัน แล้วห้องละแห้งกันมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนคนนี้นะ เขามีใจเหมือนแบบคิดถึงคุณนะ อ้อนวอน ขอร้อง ต้องการ เหมือนตัวเขาเองอะพยายามที่จะต้องการหรืออยากพยายามที่จะเจอ ใครสักคนหนึ่งหรือใครบางคนหนึ่ง อ่า ต้องการอยากพบอยากเจออยากคุยอยากพูดและอยากเจรจา คือคนที่เขาอยากเจอเนี่ยจะต้องเป็นคนของใจเขาหรือคนที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขารู้สึกว่าเขาอ่อนไหว ได้ง่ายๆมากๆ เพราะบอกได้เลยว่าตัวเขาเองอ่ะเป็นคนที่เหมือนแบบ มีมุมมองหรือ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นกับตัวเขาเองค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ และความรับผิดชอบน่ะของเขาน่ะค่อนข้างเยอะมากๆนะ เอาจริงๆ judgment เนี่ยขยายความได้เยอะเลยเห็นไหมคะ มีผู้หญิงผู้ชายมีเด็ก แล้วก็มีคนอื่น เหมือน เหมือนตัวเขารอคอยที่จะพบเจอ ถ้าเป็นในด้านเรื่องความรักก็คือเหมือนเขารอคอยที่จะพบเจอใครบางคน ที่จะเข้ามาทำให้เขาแบบรู้สึก อุ๊ย สบายใจ สบายอกสบายใจ หรือฮีลใจเขาไว้อะ เป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ เออ ตัวเขาเนี่ยเหมือนเป็นผู้ มีพลัง หรือเป็นผู้มีอิทธิพล กับหลายๆคนมากๆ แต่บางมุมหรือบางอย่างที่เขาพบเจอหรือที่เขาเป็นน่ะ บางทีเขาก็ไม่ได้พูดใช่ไหม หรือไม่ได้แสดงออกในมุมบางมุมที่เขาเป็นให้ใครได้รับทราบหรือให้ใครได้รู้ นะคะ เพราะตัวเขาเองอ่ะมันเหมือนมี หลายมุมมอง หลายเป้าหมาย หลายสิ่งหลายอย่างมากๆ อืม หลายสิ่งหลายอย่างมากๆเลย ตัวเขา คือเอาง่ายๆเขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบเยอะมากๆ อะ มาขยายความ judgment หน่อยเนาะ มันแปลตรงตัวอยู่แล้วว่าความคิดถึงเนาะ โอ้ นี่ไง ผู้ทรงงานหนัก ทำงานหนักเหลือเกิน ไม้เท้ากี่ไม้เท้าอะ สิบไม้เท้าใช่ไหม อู้ โฟกัสแต่งานเนาะ คนนี้เนาะ ทำแต่งานหาแต่เงินงก เหมือน เขาไม่ค่อยได้เข้าใจถึงมุมมองของทางด้านเรื่องความรักสักเท่าไหร่ อืม แต่เขาก็ต้องการนะ คือณเวลาหนึ่งนะ อารมณ์หนึ่ง ฟีลหนึ่งอะ เขาก็ต้องการนะ คนที่จะเข้าใจเขาใน ใน part ที่มันเป็นจริงๆเลย ในสิ่งที่มันแบบ เออ รู้สึกได้เลยจริงๆ แล้วบอกได้เลยว่าตัวเขาเนี่ย ก็พยายาม พยายามที่จะค้นหา พยายามที่จะเหมือนแบบ หาสิ่งที่มันมีความสุข เพราะตัวเขาอะได้ทุ่มเทเห็นไหม ไม้เท้าเนี่ยมันมุ่งหน้าไปเห็นไหมคะ ไปที่บ้าน เพราะบ้านเนี่ยก็คือเป้าหมายสำคัญของเขา อาจจะมีค่าใช้จ่ายในการใช้จ่ายในบ้านหรืออะไรก็ตามนะ เพราะนั้นแน่นอนค่ะ พอเขาได้ ได้รับปัญหาอะไรบางอย่าง เขาก็จะบล็อกตัวเองไว้ พอณจุดจุดหนึ่ง เมื่อเขาอะเพียบพร้อมแล้วทุกอย่างอะ เขาก็เลยเกิดความเหงาความต้องการ นะ ระยะห่างที่เขากับคุณที่ห่างกันเนี่ย เขาไม่ได้มีใคร เขาโฟกัสแต่งาน เป็นธาตุไฟค่ะ ใจร้อน เมษสิงห์ธนูก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างใจร้อนแล้วก็คิดเยอะ คิดเยอะมากนะคะ บางมุมที่เขาคิดเนี่ย บางทีมันยังคิดไม่ตกกับสิ่งที่เขาเป็น เออ นะคะ บอกได้เลยว่าคนคนนี้นะคะ พยายามที่จะค้นหาตัวเอง พยายามที่จะสอบสืบเสาะหรือโฟกัสในจุดที่ตัวเองเป็น และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เขาก็ค่อนข้างที่จะพยายามที่จะ เหมือนเติมเต็มบางสิ่งที่เขาขาดหายไปให้กับตัวเอง นะคะ บางสิ่งที่เขาขาดหายไปให้กับตัวเอง เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนมามีความมุ่งมั่นในตนเองมากๆ เป็นคนที่มีความเพียรพยายามคนนี้ ถามว่ามีอีโก้ก็ธาตุไฟอ่ะ ก็ย่อมมีอีโก้อยู่แล้วเนาะ เข้าถึงค่อนข้างยากมากๆ การที่เขาเข้าถึงค่อนข้างยากอ่ะ มันก็ไม่ได้ เอ้ย แปลว่าตัวเขาอ่ะจะไม่มีสูตรสำเร็จในการใช้ชีวิต เขาก็มีสูตรสำเร็จในการใช้ชีวิตเช่นกัน ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่เขาเป็นในลักษณะแบบนี้ เขาก็ เขา เขาก็เหมือนแบบตัวเขาเองมีเกราะป้องกันหรือบล็อกตัวเองไว้ ที่เขาอยากเจอคุณมากที่สุดในตอนนี้ คือเขาอยากพูด อยากเจรจา ให้คุณได้เข้าใจถึงความในใจของเขา มากๆเลยนะคะ อ่ะ นี่ไง คิง นะคะ ถือไม้เท้า คุณในสายตาเขา คุณหรือความในใจของเขา หรือในใจของเขา คุณคือคนที่แกร่งหรือเก่งมาก คุณคือคนที่ปะทะเขาได้ หรือคนที่ สามารถ safe zone ความรู้สึกให้เขาได้ คุณคือคนที่ทำให้เขารู้สึกว่า ความรักมันเป็นสีชมพูได้ โดยที่ อืม ไม่ต้องทำอะไรเลย ความรักมันโฟกัสได้ ความรักมันสามารถเติมเต็มให้กับชีวิตได้ ความรักมันสามารถทำให้ มัน มันมีอะไรอะ สามารถมัน ทำให้ชีวิตอะ มีความสุขได้โดยที่ไม่ต้องทำยังไงให้ ให้เหนื่อยอะ เออ เขานะ เขามองมุมนะ คุณสามารถ control หรือคนรอบข้างคือคุณสภาพแวดล้อมคุณ คุณเป็นคนเก่งเนาะ <laughs> ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนี่คุณเหมือนใจผู้ชายเลย เขายอมใจจริงๆ เออ เขายอมใจนะ ถ้าเขาอยากเจอเพราะคุณอะเป็นคนที่มีองค์ความรู้ค่อนข้างเยอะมากๆ แล้วก็สามารถเอาเขาอยู่อะ เอาง่ายๆเขาไม่ เขา เขาเนี่ย ไม่ ไม่ยอมใคร ไม่ฟังใคร ไม่เชื่อฟังใครใดๆทั้งสิ้น ถ้าเขาจะฟังจริงๆ หรือเขาจะอยู่ใน passion ในสิ่งที่เขาเป็นจริงๆอะ เขาจะต้องเหมือนแบบตัวเขาเองอะ จะต้องมี หลายๆอย่าง หรือมุม มุมมองที่มันเป็นเหมือนแบบตัวเขาเองอะ มันมีความเพียบพร้อมมากๆ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าในบางสิ่งบางอย่างอะที่มันเกิดขึ้นอะ เขาเป็นคนที่มั่นใจอะ มั่นหน้าตัวเองมากๆ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การมั่นใจของเขาตัวเองอะ มันเจอคนที่มั่นใจกว่าก็คือตัวคุณไง <laughs> เอาเขาอยู่ ความคิดถึงมันเป็นความโหยหาเนาะ อืม ความโหยหาความต้องการ เป็นอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบอยากที่จะพูดหรือคอนแทคในใจให้กับคุณได้รับทราบ เอาจริงๆนะ ตัวเขาเองเนี่ย ถึงเขาจะเป็นคนมาดนิ่งๆ หรือติดๆหน่อยอะ แต่จริงๆอะ ในความรู้สึกของเรื่องทางด้านเรื่อง เรื่องความรักหรือกระบวนการของความรักอะ คนนี้ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบชัดเจนนะ แต่ถ้าเหมือนแบบเขาอะไม่ได้รู้สึกหรือไม่ได้โอเคหรือไม่ได้ชอบเขาก็จะไม่แสดงออกเลยนะคะ คนคนนี้นะ เนี่ย อืม มองกันไกล นะคะ มองกันไกล มองกันไกลค่ะนะคะ แล้วก็มีวิสัยทัศน์ที่เป็น เป็นบวกอยู่ตลอด แต่อารมณ์อะไม่ค่อย control สักเท่าไหร่เลยเนาะ แปรปรวนเหมือนธาตุไฟอะ งานเนี่ยเห็นไหม มีเสาหลักที่ ที่ตรึงไว้แล้ว แล้วลูกแก้วก็คือเป็นจุดหมายเป้าหมายสำคัญ มีภูเขา มีต้นไม้ธรรมชาติ ชอบธรรมชาตินะ เออ แล้วก็มีงานอีกมือหนึ่ง แต่ใจมันไปตรงนี้แล้ว นี่คือตัวคุณนะ ใจที่มันแบบ ใส่ความรู้สึกมาถึงตรงเนี้ย เออ คิดถึง คิดถึงจังเลยจ้ะที่รัก อะไรประมาณเนี้ย แต่ปากไม่พูดนะ คิดถึงแต่ปากก็ไม่พูด เออ เอาสิ เอากับเขาสิ ไม่พูด คิดถึงยังไงก็ไม่พูด อืม เก็บความรู้สึกอยู่งั้นเนี่ย นะคะ เป็นคนเก็บความรู้สึกเก่ง เป็นคนที่ ถ้าไม่สุดๆเราจะไม่พูดอะไรออกมาเลย เหมือนแบบตัวเขาเองอะ คือเอาง่ายๆนะ ชีวิตของเขาอะ เคยเจอเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่มันพลิกกับชีวิต เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาไม่ ไม่ความจริงการที่เขาพูดอะไรเยอะออกไป หรือการที่เขาได้แสดงออกอะไรออกไปอะ มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ ถึงความต้องการของฝ่ายตรงข้ามก็ได้ หรือเอาง่ายๆมีความเกรงใจ ถ้าเรื่องในการพูดเขาเป็นนักพูดนะ หรือเป็นคนเก่งมากๆ เพราะว่าถ้าไม่พูดหรือไม่อะไรอย่างเงี้ย คนในองค์กรเขาหรือคนที่อยู่รอบข้างเขาจะไม่เข้าใจ เพราะเขาเอาจริงๆบุคลิกเขาก็จะเป็นคนนิ่งๆใช่ไหม โอ้เป็นคนนิ่งๆหน่อย คนที่อยากเจอคุณเนี่ย เขาจะต้องเป็นคนที่อยู่ในใจของคุณมากนะนะคะ หรือเป็นคนที่เขาคุณแบบรู้สึกว่า เฮ้ย พูดสักทีเหอะ บอกสักทีเหอะ เออ อย่าทำตัวทองไม่รู้ร้อนได้ไหม อะไรแบบนี้ <chuckles> ไอ้ฉันก็แสดงออกกับเธอเยอะขนาดนี้แล้วนะ เธอก็เหมือนแบบ เออเข้าใจฉันบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ ไม้เท้าขึ้นเพียบเลยเห็นไหม ทั้งคุณและเขาเนี่ยทำงานหนักนะ มีเป้าหมายในชีวิตชัดเจนคล้ายๆกัน หรือวัยวุฒิและคุณวุฒิคล้ายๆกัน วัยวุฒิก็วัยวัยคล้ายๆกันละค่ะ แล้วก็คุณวุฒิก็เหมือนแบบวุฒิภาวะการศึกษาอะไรเงี้ยคล้ายๆกัน เนาะ อ่า โอเคค่ะ คนที่มา เอ่อ บอกไว้ก่อนคลิป ถ้าคนที่มาเห็นก็เป็นคลิปวิดีโอย้อนหลังเนาะ ทุกคนสามารถฟังได้นะ ฟังแล้วไปวิเคราะห์ดีๆนะ อย่าไปตั้งเครียดมากนะ ชีวิตคนเรามีเรื่องเครียดที่เยอะ นะคะ <chuckles> บางคนบอกหมอจ๊ะ หนูอยากได้ตัวเลขค่ะ บอกตัวเลขหนูหน่อย <laughs> บางคนก็บอกว่าแม่หมอแม่นมากเลย เอาขอบคุณมากๆค่ะ รับพลังงานดีๆค่ะนะคะ ไม่ต้องไปเครียดมันมากหรอก ชีวิตของเราอะผ่านเรื่องเครียดมาแล้วมาฟังแรนดอมของแม่หมอดีกว่า แม่หมอบ้านๆคนนี้แหละ แต่มีความจริงใจให้นะ อ่า โอเคค่ะ มีคนอยากเจอคุณ ถ้าถามว่าไพ่มันขึ้นแบบเนี้ย มันเป็นคนแดนไกลจากคุณแน่นอน เป็นคนที่แบบแหมมันแซบในใจฉันน่ะ ฉันก็อยากจะให้เธอน่ะพูดออกมา ให้ฉันได้เข้าใจฉัน ได้ไหม ได้ไหมเธอ อ่ะไอ้สิ่งที่เธออธิษฐานไปเนี่ยหรือสิ่งที่เธอขอไปเนี่ยโดยที่เธอไม่ได้พูดกับเขาเนี่ยมันหมายความว่าเขาเนี่ยนะตัวเขาเองอะคิดถึงนะ อาต้องการที่จะเจอนะคนแดนไกลคนนี้นะ Judgment เนี่ยไพ่ใบแรกเนี่ยเหมือนเป็นไพ่ของตื่นรู้ เอาจิตวิญญาณที่ตื่นรู้ขึ้นมา อยากได้ความดีคือนึกถึงความดีทั้งตัวเขาและตัวคุณนึกถึงสิ่งที่มันผ่านมานะคะธรรมชาติที่มันผ่านมา รอบข้างที่มันผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ โอ้แล้วมีไม้เท้าเพียบเลยเห็นไหมอย่างที่บอกอย่างที่หมอบอกคือไม้เท้าเนี่ยคือการทำงานคุณเป็นคนที่ทำงานเยอะและเขาก็ทำงานเยอะเช่นกัน มองการไกลมีทัศนคติที่มันกว้างไกล มากๆนะคะโอ้แล้วก็บางครั้งก็เหมือนตัวเองอะ เขานะรู้สึกโหยหา รู้สึกคนรอบข้างหรือว่าอะไรอะ เหมือนตัวเขาดิ่งๆอะเนี่ยเหมือนเหมือนณชั่วโมงเนี้ยหรือณตอนเนี้ยตัวเขาดิ่งลงตัวเขารู้สึกว่าตัวเขาไม่มีความสุขนะ เขาพยายามที่จะเหมือนแบบโฟกัส สิ่งที่มันมีความสุขจริงๆแต่เฮ้ยมันไม่มีความสุขเลยอะทำไมบางครั้งเขาใช้คำว่าทำไมกับตัวเองมากๆแล้วก็ใช้คำว่า ทำไมถึงเกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ เนี่ยมันเป็นในรูปแบบแบบนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งอะคือเหมือนตัวเขาอะ พยายามเหมือนแบบ คือเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนตัวเขาเหมือนแบบพยายามที่จะเหมือนเสาะหาความสุข ทั้งๆที่เขามีความสุขอยู่แล้วอะเออเธอพวกเธอ ทั้งที่เขามีความสุขอยู่แล้วเขาเหมือนเป็นคนที่ไม่พอดีเห็นไหม Judgment คือการตื่นรู้ตื่นเห็นตื่นจิตวิญญาณ อยู่ดีๆก็นึกถึงขึ้นมาอยู่ดีๆก็อยากเจอคุณขึ้นมาอยู่ดีๆก็อยากฟังน้ำเสียงหวานๆของคุณ หรือคำพูดของคุณตลกสนุกสนานเฮฮาของคุณ อยู่ดีๆก็อยากที่จะเหมือนให้คุณอะ support ในตัวเขา ขึ้นมาอะไรแบบนี้มันเป็นในลักษณะแบบนี้เลยนะคะทุกคน อ่า และมีบางมุมบางสิ่งบางอย่างที่ เหมือนแบบมันเป็นเลเวลที่มันเป็นเหมือนแบบ เอ้ย บางมุมบางสิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนี้หรือณ บริบทตอนเนี้ย เขาก็เหมือนตัวเขาเองอะก็ได้เรียนรู้หลายๆหลายๆหลายๆมุมมองเหมือนกัน นะคะฉะนั้นแน่นอนค่ะเขาได้เรียนรู้หลายๆมุมมองจากการกระทำของเขาหรือจากสิ่งที่คุณอะมอบให้เขา ตื่นรู้อะ กว่าจะตื่นแหมพระคุณเอ้ยกว่าจะตื่นเนาะ <laughs> ทำฉันเหนื่อยเหมือนกันนะคุณเอาง่ายๆนะถ้าจากแรนดอมเนี่ยคุณเป็นคนชัดเจนและจริงจัง แล้วก็ เป็นเป็นคนให้อ่ะโดยที่ คุณไม่ได้ต้องการ หรือเรียกร้องอะไรจากเขาเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะคุณไม่ได้ต้องการเรียกร้องอะไรแม้แต่เขานิดเดียว นะคะ คุณคุณให้โดยที่คุณเหมือนแบบ คุณก็ไม่ได้ต้องการอะความสุขของคุณคือการให้เนาะ แล้วคุณก็เป็นคนที่รอเขารอเขาว่าให้เขาตกตะกอนทางด้านความรู้สึกได้จริงๆ คุณเข้าใจบทบาทใจความความสำคัญหรือบริบทของความรู้สึกแบบเนี้ยที่มันเกิดขึ้นแบบเนี้ยกับตัวคุณและตัวเขาอะมากขึ้น แน่นอนค่ะ ไอ้บางมุมหรือบางสิ่งที่มันเกิดขึ้นหรือใจความที่มันตกตะกอนทางความรู้สึกเนี่ย บอกได้เลยว่า บางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นหรือทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะ มันเหมือนแบบตัวเขาตัวคุณเงี้ยพร้อมที่จะใช้ชีวิตร่วมกันพร้อมที่จะเดินหน้า หรือพร้อมที่จะจับมือไปด้วยกันฉะนั้นแน่นอนค่ะทางด้านจิตวิญญาณทางด้านความรู้สึกหรือทางด้านความรักระหว่างตัวคุณและตัวเขา ค่อยๆเปิดเผยใจ ค่อยๆ control หรือค่อยๆเปิดความรู้สึกที่มันเหมือนเป็นความรู้สึกที่มัน open มากๆนะเหมือนตัวคุณกับตัวเขาเอ้ยฉัน open แล้วนะฉันฉันดีมากนะฉันฉันโอเคกับสิ่งที่ฉันเป็นแล้วอะไรแบบเนี้ยเนี่ยค่ะคือเขามุมมองของเขาเห็นไหมแล้ว The World โห เป็นคนสวยนะเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงก็คนสวยรูปร่างหน้าตาดีนะเราอะเออถ้าเป็นผู้ชายก็แหมจิตใจดีเหลือเกิน The World เนาะ เออ เหมือนแบบ พันธนาการดินน้ำลมไฟเห็นไหมหรือสิ่งที่มันอยู่แบบในตัวคุณอะมันมีประกายมันมีออร่ามันมีสิ่งที่มันเป็นเหมือนแบบ คือใครๆก็ไม่ก็ไม่มีเหมือนคุณเอาง่ายๆนะ ใครๆก็ไม่มีเหมือนคุณใครๆก็ไม่สามารถอะเติมเต็มทางด้านความรักได้เหมือนคุณฉะนั้นคุณเป็นคนที่เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่และคุณก็คือคนที่แบบเหมือนแบบตัวเขาต้องการมาเนิ่นนานแสนนาน จริงนี่คือเรื่องจริง นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นคุณคือคนที่เขาต้องการคุณคือคนที่เขาเหมือนแบบ แล้วไอ้ทางด้านจิตวิญญาณหรือความรู้สึกที่เขาคิดมานานแสนนานเนี่ยมันเหมือนแบบเฮ้ยมันตกตะกอนแล้วมันมันได้เรียนรู้แล้วว่าถึงความเข้าใจถึงถึงได้ความรัก The World เป็นไพ่ผู้หญิงนะคะที่มีความอ่อนโยนความสุขุม ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเพราะใช้สติหรือใช้ปัญญาคนที่อยากเจอคุณเนี่ยเหมือนตัวเขาอะรู้สึกว่าเอ้ยมันพลุ้มพล่านแล้วนะในใจของเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ไหวแล้วอะส่องคุณก็ส่องแล้วดูคุณก็ดูแล้ว เออมันดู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 หลายอย่างแล้วอะทำไมเขาถึงรู้สึกว่า คิดถึงมากมายขนาดนี้ ฉะนั้นแน่นอนค่ะความคิดถึงของเขาอะมันวัดเป็นเป็นมูลค่าไม่ได้หรอกนะคะ เขาเหมือนแบบตัวเขาอยากทำให้ให้คุณได้รับรู้อะว่าตัวเขาจริงๆอะเขาคิดถึงคุณมากนะเขาต้องการอยากพบอยากเจอคุณจริงๆเขาอยากต้องการอยากเจรจาอยากให้คุณเข้าใจในมุมมองหรือทัศนคติของเขาจริงๆ เขาต้องการเหมือนแบบ วิธีการพูดวิธีการทำหรือสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยจริงๆเพราะเขาได้เรียนรู้แล้วว่าบางมุมบางสิ่งบางอย่างอะที่เขาเป็นน่ะมันมันเหมือนแบบ เขาต้องเรียนรู้ เขาต้องเข้าใจหรือบทบาทที่มันเป็นอะ มันเป็นธรรมชาติของชีวิตอยู่แล้ว ฉะนั้นถ้าเขาเข้าใจในมุมอีกมุมหนึ่งหรือสิ่งที่มันเป็นอีกอีกสิ่งหนึ่งอะมันก็จะทำให้ให้ความรักของคุณกับเขาอะมันสามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้นาน อะไรแบบเนี้ย แล้วมันเป็นเหมือนแบบ ทั้งเขาและคุณอะจริงๆแล้วอะก็มีใจที่โหยหาต่อกัน แต่ คุณน่ะเข้าใจว่าจะเข้าหาเขายังไง เขาเป็นคนที่ทำงานเยอะ เอาง่ายๆบ้างานทำงาน แทนที่จะเหมือนแบบโฟกัสกับคนรักใช่ไหมไม่ เขาไม่ได้แบบเหมือนแบบโฟกัสกับคนรักสักเท่าไหร่ เขาเหมือนแบบตัวเขาเองอะพยายามพยายามที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขนะ แต่ก็ไม่มีความสุข เขานั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่เขาตกตะกอนทางด้านรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วคนเราไม่ต้องทำงานเยอะก็ได้นะ ถ้ามีความรักที่ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีก็ เก็บหอมรอมริบเผชิญไปด้วยกันหรือทำทุกสิ่งทุกอย่างไปด้วยกัน ฉะนั้นแน่นอนค่ะพอเขารู้เรื่องราวอะไรที่มันเป็นแบบนี้แล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย มันต้องมีบางมุมแล้วนะ มันต้องมีบางสิ่งแล้วนะที่ที่ทำให้เขาอะ ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณแบบนี้ได้ดี แล้วมันเป็นการผสมผสานทางด้านความรู้สึกระหว่างตัวเขากับตัวคุณ มุมที่มันสะท้อนสิ่งที่มันสะท้อนหรือสิ่งบางสิ่งที่ทำให้ทั้งตัวคุณและตัวเขาเกิดขึ้นระหว่างความรักและความรู้สึก เก่งเหมือนกันล่ะค่ะ คุณสามารถเอาเขาอยู่อะเห็นไหมใจเร่งรีบมาหาคุณแล้วเห็นไหมอะเอออยากจะมาอยากจะพบอยากจะคุยอยากเจรจาจังเลย เอาไงก็เอาเหอะงานนี้นะฉันอยากจะพูดอยากจะบอกความในใจแล้ว เอาไงก็เอา เออเอาสิ ฉันอยากจะพูดนะฉันอยากจะให้เธอเข้าใจในใจฉันมากๆเลย เออเธอเข้าใจฉันหน่อยได้ไหมอะถ้าเธอเข้าใจฉันฉันก็จะเข้าใจเธออะไรแบบเนี้ยนี่คือตัวเขานะคะ นี่คือตัวเขาที่เกิดขึ้นนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นระหว่างตัวเขา และระหว่างตัวคุณ และบอกได้เลยว่าบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้น และมันเกิดขึ้นแล้วจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ตาม เขารู้สึกว่า เขาต้องเขาต้องค้นค้นหาหัวใจหรือต้องตามมันให้ได้อะและเขารู้แล้วว่า วันเนี้ยตอนเนี้ยในชั่วโมงเนี้ยเขาน่ะจะอยากที่จะเจอคุณเขาอยากแบบ วางงานเลยนะอยากจะพูดอยากอธิบายอะไรให้คุณได้ฟัง เพราะว่าถ้าเขาไม่ได้คุยอธิบายมันต้อง Tower แน่ๆเลยมันต้องเป็นการสะสมทางด้านความรู้สึกที่ไม่ดี แน่ๆเลยตื่นรู้แล้วค่ะ <laughs> อย่างน้อยก็ยังดีใช่ไหมที่ตื่นรู้ว่ามันเป็นยังไง เออมีไม้เท้ามีอารมณ์เนาะ มีกุมเมถุนตุลแล้วก็มีไฟอ่ะมีธนู เมษสิงห์ธนูเนาะ แล้วเธอ Tower เนี่ย เครียดวิตกกังวลต้องการอยากพบอยากเจอคุณ นะคะเขาต้องการอยากพบอยากเจอคุณเขาต้องการอยากอธิบายถึงความในใจให้เข้าใจ เขาต้องการอธิบายถึงความในใจในใจให้เข้าใจแล้วก็ ให้ชัดเจนถึงความรู้สึกเพราะว่าที่ผ่านมาน่ะมันเหมือนแบบตัวเขาเองอะไม่ได้อธิบายให้คุณน่ะได้เข้าใจมันก็เลยเป็นสามดาบใช่ไหมอะเออครั้งนี้ดีกว่าพูดดีกว่าดีกว่าไม่พูดเพราะมันเสียเวลาใช่ไหมการที่แบบ เรารักเขาเราก็ต้องพูดไหม อย่ามัวแต่คิดแบบเอออะไรที่คิดกลับหัวกลับหางไปเนาะความรักมันก็ต้องมีเรื่องที่มันแบบเออรอคอยบ้างอะไรบ้างนะคะแล้วก็ปล่อยให้ชีวิตมันชิลๆ The Fool ไป นะคะอะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดแต่สิ่งที่สำคัญคือเขาจะต้องมาบอกบอกคุณก่อนว่าเขาคิดถึงคุณนะจากปากเขาเองหรือเขาอยากที่จะเจรจากับคุณอยากพูดให้เข้าใจในมุมที่เขาเป็นโอ้ตอนนี้เขาอยากเป็นอิสระแล้วนะเออเขาอยากเป็นอิสระเขาอยากเหมือนแบบตัวเขาเอง <laughs> อยากที่จะเป็นคนที่เหมือนแบบอุ๊ยไม่ไม่ไม่อยากที่จะมานั่งท้อหรือเหนื่อยแล้วอะเออมันเหนื่อยเนาะจริงๆเขาก็เป็นคนร่าเริงสดใสนะไอ้สิ่งที่คุณรู้นั่นแหละค่ะคุณคือเอาง่ายๆเขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่เข้าใจเขามากที่สุด เป็นคนที่เขาแบบไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะ เออเป็นคนที่เขาเข้าใจแล้วเป็นคนที่เขาไม่ต้องพูดอะไรเยอะคือแม้จะสื่อสารกันก็เข้าใจ นะคะเขาอยากเจอคุณค่ะเขาอยากพูดบอกว่าชอบคุณนะคะวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขค่ะ Love you นะคิดสิ่งใดสมพรปรารถนาแล้วก็คิดดีพูดดีทำดีค่ะ มีคนอยากเจอคุณมากในตอนนี้ค่ะพลังงานนี้เป็นของคุณนะคะบ๊ายบายค่ะ